สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิพามาเบิ่ง <laughs> อันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ 505 โดนตบ มาเบิ่ง นี่ดิเพิ่นแพ้ ฝั่งของฮีโร่ศึกดวลฮีโร่ ฮีโร่ปีศาจอันดับ1ของเซิร์ฟ โอ้ พลัง5ล้าน 5ล้าน6 5,600,000 อันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ยังโดนตบ โดนตบเพราะหยังวะดิ นี่แล้ว โดนตบเพราะอะไร จะเห็นว่าหัน ปูบอม โดน นี่ก็อันนี้ ซิลเวอร์แฟง อัน ตึมตึมตึมโอ้ย เดี๋ยวนะ เปิดอนิเมะกัน ความเร็ว2พอ อะตอมิกคิซึม ปาไป3ล้าน <laughs> ซิลเวอร์แฟงกอง ซิลเวอร์แฟงกองแล้ว1แฟตทะลวง โบแฟตทะลวงท่านใด แฟตทะลวงเนาะ ฟูบุกิ โอ้ ถือเลย รีบับสนามพลัง สนามพลัง ขี่นอตเตะธรรมดา ซิลเวอร์แฟง โอ้ ซิลเวอร์แฟงนั่นได้ทอมมี่แมน 1 รุม 5 นี่คือ1 รุม 5 ปาดตุ้ม หาย อันตีอีก ตุ้ม ยังโลยังหนา ทะลวง โดนโล่เข้าไป ฟูบุกิ อันติไปอีก ฟูบุกิ เอ้ย ทัตสึมากินะ 1 รุม 5 ของแท้ อันติไปอีก 2,400,000 บ่เป็นหยัง ซอมบี้แม่ ทัตสึมากิ อันติมา ซอมบี้แมนนอนอย่างเดียว ตื่นขึ้นมาแล้วก็นอน ตื่นขึ้นมา ตูม นอนอีก อะตอมิกคิซึม โช ทัตสึมากิตาย กับปาดซ้ำอีก จิตไม่ย่อท้อ มาจิตบ่ย่อท้อ มาอันตีสวน บล็อกลูกไฟไป2ลูก ซอมบี้แมนอันติปืนฉีดน้ำ โลพอได้เฮียอยู่ โลยังก็โลของไอ้อะตอมิก ปาดไปซอ3 ล้าน โลจางแล้วฟังไอ้ อันดับหนึ่งเฮา ลม ยังก็ ยิงธรรมดาอันติตุ้มตุ้มตุ้มเต้า ตาย อะตอมิกอันติไปอีก สาม เอา ปาดซ้ำอีกติดขี้ บ่ติดปยทอีกโอ้ยตายยากขนาด ซอมบี้แมน กอง อันติอะตอมิกพิซึม ได้ยับในหมัดเดียวซื้อท้าเพิ่น โลยังบ่ทันได้อันนั้นอยู่นะ โลยังบ่ได้แตกอยู่ อันติไปอีกโชะชะโชะชะโชะชะ ชั่ว กอง <laughs> หลัง2.6 ล้าน ชนะ2.9 ล้าน เจ๊อันดับหนึ่งกันเลย แล้วก็มาสู่ลาเบียแหละเนาะ เขาเจ้ามีอันนี้ เอาเบิ่งอันนี้เอาเบิ่งอันรอบชิง เอา รอบชิงแหละ รอบชิง ทุกคนต่างมี ไอ้ยังก็ไอ้ ต่างมี อะตอมิก ซิลเวอร์แฟง ซิลเวอร์แฟงเนาะอันนี้มีซิลเวอร์แฟง โอ้โหลป้าโทโหลโลเฮียไปเลย <laughs> แหงขนาด อาร์ตไอตัวที่ว่าตายนะนั่นน่ะมีไอ ปิดบยทอ <laughs> สองตัวตาย โหดโพด ปาดโถ โหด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  เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ เบิ่งกับไอ้รอบสี่ทีมสุดท้าย ตายยังไงวะ เหลือยับในหมัดเดียว โอ้ ตาย โอ้ บ่ปาดแถวใหม่เนาะ อัลติซิลเวอร์แฟงไป ตูม โอ้ย โหลเฮีย เหลือก็สิเหลืออะตอมิกกับหมา อ๋อ ไอ้ซุมที่บ่อย่าท้อ ปาดแถวเดิม ตายบ่นะ อะตอมิก <laughs> อะตอมิกตาย หมาตายบ่ หมาก็ตาย เทนอสตีธรรมดา ครูบอมตีธรรมดา ซิลเวอร์แฟงอัลติ ตาย ชนะ ชนะ มันสิบ่ทนแล้วเนาะ กูซิลเวอร์แฟง โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ เพราะว่าเฮามาเบิ่งอันดับ 1 ของเซิร์ฟโดนตบ <laughs>